ลอยได้นะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อนะไม่ลอยได้สร้างรากฐานสิ่งดีๆนะครับไว้กับทาง สร้างไว้นะครับแล้วก็คำสอนเพื่อที่จะได้ พึ่งตนเองได้นะครับคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับไม่ใช่
เพื่อเป็น ที่วิถีของชาวไทยในอนาคต แล้วก็มีชมรมนางนวลชมรมสำโรง
น่ารักนะครับแล้วก็ชมรม นางนวล
ไปทางไหน
เดี๋ยวไปนู้นกันแล้วก็เดี๋ยววน
หัว
โอเคหลบกล้องไหน
เนี่ยปุกป่ามาแล้ว เดี๋ยวไปต่ออีก